สวัสดีครับ สวัสดีพี่ทุกท่านนะครับ มาพบกับพี่นะกับแผงจรพระเครื่องนะครับ แผงจรพระเครื่องวันนี้นะครับ บอกเลยว่าราคาเบาๆอีกแล้วนะครับนะ 200 300 พร้อมส่งทุกรายการนะครับ ไม่มีค่าจัดส่งใดๆทั้งสิ้น วันนี้มีหน้าพระที่หลากหลายอะไรบ้างนะครับนะ เดี๋ยวเราเข้ามารับชมไปพร้อมๆกันนะพี่นะนะครับ สำหรับช่องทางการติดต่อผมขึ้นไว้แล้วนะพี่ สายด่วนสายตรงเข้ามาผมได้เลยนะครับ พร้อมรับสายเสมอ วันนี้มีอะไรบ้างนะครับ มา เดี๋ยวเริ่มเลยแล้วกันนะครับ สำหรับรายการแรกนะครับ รายการแรกอันนี้พี่นะนะครับ ปู่สุขปากคลองมะขามเฒ่าครับพี่ เดี๋ยวมาดูเนื้อนะครับ พี่ลองรับชมเนื้อดูก่อนนะครับ ค่อยๆค่อยๆไล่ดูเนื้อนะครับ นี่คือเนื้อตะกั่วนะครับ น่าจะเป็นเนื้อชินตะกั่วนะครับ พี่ดูเนื้อเนี่ยไหม ร่องรอยในการใช้นะครับนะ คราบต่างๆ คราบความเก่านะครับ ร่องรอยในการใช้และคราบความเก่า ด้านหลังครับพี่ดูจานเนี่ยนะครับ จานแบบพิเศษครับพี่นะครับ มีตัวแยกด้วยนะนะครับ คล้ายๆตัวนะด้านบนนะครับ คล้ายๆตัวนะด้านบนเห็นไหม นี่คือร่องรอยในการจาน จานเก่าพี่นะครับ ร่องจานจะแห้งนะครับ ร่องรอยในการจานจะแห้งครับพี่ อันนี้คือสภาพก็คือว่ายังคงเดิมอยู่นะครับ ยังคงเดิมอยู่พี่ เอางี้แล้วกันพี่นะ ราคาเบาๆไปเลย 300 บาทนะครับ รายการแรก 300 พี่นะนะครับ รายการแรก องค์ต่อไปนะครับ องค์นี้ สำหรับองค์นี้นะครับนะ เป็นพระปิดตานะครับนะ คล้ายๆเตารีดแต่เป็นพระปิดตาพี่นะ แปลกใหม่อีกแล้วนะครับ มาอีกแล้วพี่นะครับนะ ความแปลกความใหม่ความท้าทายของเรานะครับ คราบทองบางๆครับพี่นะครับ ร่องรอยในการปิดตาชัดเจนนะนะครับ ร่องรอยในการปิดตา ด้านหลังเขียนว่าวัดบรอนพัทลุงนะครับ วัดบรอนพัทลุงครับพี่นะครับ เนื้อเหมือนออกเป็นเนื้อชินตะกั่ว ไม่เนื้อชินตะกั่วก็ผสมแร่พี่เอ้ยนะครับนะ เนื้อแบบนี้แล้วก็ไม่ค่อยได้เจอซะด้วยนะ ไม่ค่อยได้เจอซะด้วยนี่นะพี่นะนะครับ สำหรับองค์นี้นะ 200 นะครับ 200 ฟังไม่ผิดพี่นะครับ ราคานี่แหละแบ่งปันเลยนะครับ แบ่งปันเลยพี่ ใครไวใครได้นะครับ ของเราใครไวใครได้นะครับ 200 บาท 200 แล้วก็องค์นี้ครับพี่นะ องค์นี้นี่เป็นพระนะครับ เป็นหลังราหูนะครับ เอ๊ะ เป็นหลวงพ่ออะไรพี่ หลังราหูนะครับ เนื้อผงดูง่ายสบายตาไปแล้วพี่นะครับ พระเนื้อผงพี่ดูดิ มวลสารในเนื้อพระนะครับ พี่ลองมองเนื้อหามวลสารในเนื้อพระนะครับ ดูดิ สำหรับองค์นี้นะพี่นะ ผมว่าน่าจะเป็นทางหลวงพ่อน้อยหรือเปล่า อาจจะเป็น อาจจะนะครับ อาจจะไม่ใช่ อาจจะไม่ใช่ก็ได้นะครับ เพราะว่าเนื้อผงแบบนี้พี่เป็นราหูด้านหลังนะครับ เป็นราหูด้านหลัง อันนี้แปลกตาแปลกใจแปลกใหม่เหลือเกินนะครับ องค์นี้เอา 200 นะครับ 200 ครับพี่ เป็นเนื้อผงพุทธคุณด้วยนะครับ เอาไป 200 ราคาแบบว่ากระชากใจเหลือเกินนะครับ แล้วก็เหรียญ สำหรับเหรียญเหรียญนี้นะครับ เป็นเหรียญหลวงปู่ทิมครับพี่ โอ้โห พี่ดูดิความเก่าพื้นผิวเหรียญนะครับ คราบฝุ่นที่โรยร่วงลงมานะครับนะ เป็นเม็ดเม็ดเม็ด คราบฝุ่นที่โรยร่วงลงมาเป็นเม็ดเม็ดเม็ดนะครับ ด้านหลังครับพี่ร่องนะครับ ร่องหนังสือ ร่องลึกนะพี่นะ นะครับ ร่องลึกนะ ปี 18 นะครับ ร่องลึกๆ ปี 18 นี่พี่ดูเนี่ย เป็นไงนะครับ พี่ดูเนี่ยเป็นไงนะครับ ดูเส้นนะครับ พี่ดูเส้นดูเสี้ยนวิ่งในร่องนะครับ ดูเส้นดูเสี้ยนวิ่งในร่องนะครับ เอา 200 โอ้โห กระหนกสวยมากเลย ดูเนี่ย ร่องกระหนกเลย เอา 200 นะครับ 200 บาท แล้วก็หลวงปู่ทวดเนื้อว่านพิมพ์ชะลูด นะครับเนื้อว่านพิมพ์จะรู้กับพี่คราบทองยังมีเบาๆบางๆให้เราได้เห็นนะพี่นะนะครับคราบทองยังมีเบาๆบางๆให้เราได้เห็นไหมตามซอกคอเอยนะครับตามฐานบัวนะและพิมพ์ทรงสวยนะครับพิมพ์ทรงคมชัดลึกนะครับด้านหลังครับพี่นะครับด้านหลังก็จะเป็นเขาเรียกว่าร่องทองนะพี่นะครับในซอกลึกก็จะมีรอยทองนะครับเป็นร่องรอยทองนะครับนะโอ้โหอยู่ในร่องนะครับแล้วดูดิครับพิมพ์สวยพระสวยฟอร์มเดิม200นะครับ200พี่ฟังไม่ผิดนะครับราคานี้แหละพี่กระชับมิตรจริงๆนะครับแล้วก็องค์นี้ สำหรับองค์นี้นะครับเป็นหลวงปู่กวยนะครับพี่นะครับหลวงพ่อกวยครับพี่อันนี้เป็นรูปหล่อนะครับผมก็ไม่ทราบปีนะพี่นะว่าออกปีไหนแต่ก็คือว่าได้รูปหล่อท่านมาเดิมๆนะครับได้รูปหล่อท่านมาเดิมๆเลยพี่นะครับอยู่ในเลี่ยมพลาสติกนะครับวัดโคสีตารามชัดเจนนะครับวัดโคสีตารามชัดเจนอยู่แล้วพี่นะครับไม่ว่าจะเป็นก้นนะครับดูดิดูก้นเป็นไงก้นงามไหมนะครับดูร่องรอยตะไบเก่าๆนะครับมองออกเลยพี่ว่าร่องรอยตะไบเก่าๆนะครับนะแหมก้นงามนะพี่นะนะครับไม่ใช่ไม่งามนะแบบนี้ก็ไม่ค่อยได้เจอนะดูดิ เห็นไหมดูเนื้อนะพี่นะครับดูสัดส่วนใบหน้านะครับก็คือว่าเนี่ยสวยนะครับสวยเก่าเดิมอยู่แล้วองค์นี้เอา300พี่นะครับขอไวๆเลยนะเอา300นี่ขอไวๆเลยนะพระสมเด็จบ้างดีกว่าใช่ไหมนะครับเอาพระสมเด็จบ้างดีกว่าขออนุญาตหยิบซองนะครับเดี๋ยวขออนุญาตหยิบซองออกมาเขียนหมายเลขนะครับอันนี้ก็จะเป็นพระสมเด็จนะครับเป็นพิมพ์ใหญ่เนื้อแก่ปูนเปลือกหอย นะครับพิมพ์ใหญ่เนื้อแก่ปูนเปลือกหอยจะพี่จ๋านะครับไม่ว่าจะเป็นด้านเนื้อเห็นไหมนะครับคราบแคลไซต์นะครับนะก็จะมีรอยเขาเรียกอะไรรอยผดขาวๆขึ้นมาจากในเนื้อพระสมเด็จคราบรักคราบทองต้องแห้งใช่ไหมคราบรักคราบทองต้องแห้งครับพี่พิมพ์เกศทะลุซุ้มนะครับดูด้านในเนื้อดิ อุ้ยเนื้อหนึบจริงพี่นะครับเนื้อหนึบฟอร์มสวยพระลึกเนื้อหนึบฟอร์มสวยพระลึกนะครับด้านหลังครับพี่โอ้โหกระดานริ้วๆเลยนะครับรอยกระดานริ้วๆเลยพี่นี่คือความเก่าและความเป็นธรรมชาติของพระองค์นี้นะครับนี่คือความเก่าและความเป็นธรรมชาติพี่ดูเนื้อเขาดิ พี่ดูเนื้อนะครับพี่ดูเนื้อเขาดินะครับนี่คือความเก่านะครับฟอร์มพระเก่าๆเดิมๆแบบนี้พี่จะพลาดได้ไงอยู่ในเลี่ยมแบบว่าเลี่ยมเก็บด้วยนะครับอยู่ในเลี่ยมแบบเลี่ยมเก็บด้วยพี่นะครับและราคาไม่ได้รุนแรงมากมายนะพี่นะนะครับขอเบาๆพี่นะครับขอสัก300 บาทได้ไหมพี่นะครับหมายเลขหนึ่งอันนี้เป็นหมายเลขหนึ่งนะพี่นะนะครับเดี๋ยวขออนุญาตใส่ซองแล้วเขียนราคาไว้นะครับหมายเลขหนึ่งเดี๋ยวเอามือก่อนหมายเลขหนึ่งนะครับ300 บาทเนี่ยเขียนให้ดูเลยนะครับหมายเลขหนึ่ง300นะมันจะได้ไม่งงหมายเลขจะได้ไม่งงหมายเลขผมเขียนไว้เลยนะครับเวลาจะปิดก็บอกหมายเลขผมด้วยแล้วกันนะครับไปต่อนะครับไปต่อก็จะเป็นหลวงปู่โตครับพี่อันนี้เป็นพระปิตาเล็กนะพระปิตาเล็กหลวงปู่โตครับพี่ดูเนื้อผงนะพี่นะครับดูผงเขาอันนี้เป็นผงน้ำมันหรือจะเป็นผงพุทธคุณชนิดใดชนิดหนึ่งนะครับซึ่งอยู่ในเนื้อพระนะครับซึ่งเราก็มองเห็นอยู่แล้วพี่เห็นไหมนะครับเราก็มองเห็นอยู่แล้วพี่นะเป็นก้อนๆเป็นเม็ดๆเป็นผดๆเลยเดียว อุ้ยพี่พระเดิมจริงนะครับพระเดิมจริงเดี๋ยวขออนุญาตเช็ดให้กระจ่างใสนะครับเช็ดให้กระจ่างใสดูเนี่ย ดูฟอร์มพระเนี่ยเอา300พี่ปู่โตนะครับด้านหลังมียัน3ตัวนะครับหลวงปู่โตวัดประดู่ชิมพีไม่ค่อยได้เจอแน่นอนพี่เอา300 บาทนะครับเอา300 บาทครับพี่อันนี้เป็นคำหมากนะครับนะได้มาเดิมๆเลยพี่โรงทองเดิมๆเลยนะครับคำหมากเอา200นะครับคำหมากคำหมากเอา200ได้มาคู่กับคำข้าวเลยพี่นะเลี่ยมเก่าเลี่ยมใช้พี่นะร่องรอยการใช้งานชัดเจนนะครับร่องรอยในการใช้งานชัดเจนจะพี่จ๋านะครับ 200นะครับ200แล้วก็เหรียญ สำหรับเหรียญนี้นะครับเป็นเหรียญของหลวงปู่ไข่นะครับอ้าวเหรียญธรรมดาที่ไหนแล้วพี่ดูเนื้อเด่นไหมพื้นผิวนะครับนะพื้นผิวหลวงปู่ไข่นี่ขึ้นมาเป็นผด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 เลยพี่นะครับพื้นผิวหลวงปู่ไข่ขึ้นมาเป็นผดเลยนะครับเอา200ได้ไหมพี่นะครับราคาแบบได้หวาดเสียวนะครับราคาแบบได้หวาดเสียวจ้ะพี่จ๋านะครับ200 บาทราคานี้นะพี่นะไม่มีอีกแล้วไม่มีอีกแล้วเอาไปอีก200นะครับ200แล้วก็อันนี้เป็นเหรียญอะไรอ่ะพี่มีพร้อมห่วงเดิมห่วงเก่าเข้ามาด้วยนะครับอันนี้น่าจะเป็นเหรียญของหลวงพ่ออะไรครับ อาจารย์คำพันธ์นะครับอาจารย์คำพันธ์ โอ้โหพี่ดูอันนี้ถ้าไม่เก่าก็ไม่รู้จะพูดอะไรแล้วนะครับถ้าไม่เก่าก็ไม่รู้จะพูดอะไรแล้วพี่นะครับอาจารย์คำพันธ์วัดป่าอะไรนะวัดอะไรเนี่ยใช่ไหมวัดป่าอะไรอ่านไม่ออกพี่นะครับอ่านไม่ออกอันนี้ นครสวรรค์ไหมเลยมหาสารคามดิเอ้ยมหาสารคามเจอพี่จ๋านะครับเหรียญนี้150 บาทนี่โปรโมชั่นพิเศษไปอีกนะครับเหรียญนี้ขอ150 บาทนะครับไม่ใช่ธรรมดานะพี่นะผมบอกแล้วว่าราคาวันนี้แล้วก็องค์นี้พี่นะครับเคยเห็นหรือเปล่าพิมพ์หลวงพ่อโตวัดบางกระทิงเนื้อแดงนะครับอันนี้น่าจะเป็นเนื้อว่านสบู่เลือดนะครับคาบทองเบาๆบางๆนะครับองค์นี้น่าจะเป็นเนื้อว่านสบู่เลือดจ้ะพี่จ๋านะครับพี่ดูเนื้อเนี่ยนะรอยปีรอยแย้รอยย่น นะครับรอยปีรอยแย้และรอยย่นเนี่ยพี่เนี่ยเป็นหลวงพ่อโตบางกระทิงนะครับโอ้โหพี่ดูเนื้อ นะครับคาบทองเบาๆบางๆเลยพี่นะครับด้านหลังเป็นตัวยันเอาแล้วพี่เอ้ยนะครับว้าวุ่นอีกแล้วนะครับที่ไหนเนี่ย ที่ไหนเนี่ยนะครับดูพระหรือร่องรอยการกดมีลายนิ้วมืออย่างชัดเจนนะครับร่องรอยในการกดลายนิ้วมืออย่างชัดเจนเอา200นะครับ200 บาทเบาๆ200 บาทเบาๆครับพี่นะครับพระเนื้อดินครับพี่เป็นพระพิมพ์ขุนแผนนะครับต้องไปแยกแยะเอาว่าจะเป็นอยุธยาหรือสุพรรณบุรีนะครับเพราะว่ามีอยู่2ที่เท่านั้นนะพี่นะพิมพ์พระแบบนี้ เนี่ยมาลองดูด้านในเนื้อนะมาลองดูด้านในเนื้อพระนะครับนะแม่มีแร่มะขามหรือเปล่านะครับมามันเขาเรียกอะไรนะขึ้นมาเป็นเม็ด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 เลยพี่นะในพื้นผิวพระเห็นไหมนะครับมีขึ้นมาเป็นเม็ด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 เลยพี่นะครับในพื้นผิวพระ ก็เป็นพระที่มีความคมชัดลึกอยู่แล้วพี่นะเป็นพระกดพิมพ์มีความคมชัดลึกอยู่แล้วนะครับดูด้านข้างนะครับดูความแกร่งนะดูความแกร่งดูผิวพรรณดูเนื้อพระนะครับนะนี่คือร่องรอยกรวดที่หลุดร่อนออกไปนะครับนี่คือร่องรอยกรวดที่หลุดร่อนออกไปนะครับและด้านหลังนี่ครับพี่นะร่องรอยในการปาดอย่างชัดเจนนะครับร่องรอยในการปาดอย่างชัดเจนจ้ะพี่จ๋านะครับนะองค์นี้เอาแบบว่าราคาแบบขอราคานิดนึงนะครับ300 บาทได้ไหมพี่องค์นี้นะครับ300 บาทนะครับไปต่อครับพี่อันนี้เป็นจอบนะฮะซึ่งอันนี้เป็นจอบหล่อโบราณหลวงพ่อเงินวัดบางคลานครับพี่นะครับเป็นจอบเล็กนะเป็นจอบเล็กครับพี่ดูหูปิงเดปิงสวยๆปิงงามๆร่องรอยในการเขาเรียกนะการแต้มปิงเนาะแล้วก็สานะครับเขาเรียกสาแดงใช่ไหมนะครับสาแดงนี่คือสนิมทองเหลืองนะครับคราบสาแดงๆนะพี่นะนะครับดูเนี่ยนี่คราบเบ้าคราบดินในซอกลึกๆยังติดอยู่เลยพี่นะครับขอสัก300แล้วกันเนาะโอ้โหองค์นี้นะครับไม่น่าพลาดไม่น่าพลาดอันนี้คล้ายๆหลวงพ่อโตวัดเนินนะครับนะพระปิตาครับพี่เนื้อผงคุกรักนะครับนะเป็นพิมพ์ทรงกับหลวงพ่อโตวัดเนินนะครับลองไปพิมพ์ดูได้นะครับหลวงพ่อโตวัดเนินอันนี้เป็นรอยจานหรือเปล่าเนี่ยกลมๆก้อนๆเนี่ยนะครับอันนี้เป็นรอยจานหรือเปล่านะครับอันนี้เราก็ยังไม่มั่นใจเนาะสำหรับองค์นี้นะครับพิมพ์หลวงพ่อโตวัดเนินเอา 200นะครับเอา200 บาทพ่อโตวัดเนิน ขุนแผนนะครับสำหรับขุนแผนองค์นี้นะครับเป็นขุนแผนของหลวงพ่อพูนวัดไผ่ล้อมนะครับแล้วดูนี่นี่ดูนี่นี่โอ้โหเป็นไงพี่ นี่ดูเนี่ยแม้ความเก่านะครับขึ้นมาเป็นเม็ดเม็ดเม็ดเลยนะครับความเก่านี่ผมบอกเลยว่าขึ้นมาเป็นเม็ดเม็ดเม็ดเลยพี่นะครับดูเนื้อเนี่ยเป็นไงพี่นะครับนะบอกเลยว่าจี๊ดจ๊าดสะใจนะครับจี๊ดจ๊าดสะใจครับพี่ด้านหลังเป็นกุมารสมบัตินะครับนะด้านล่างเขียนว่าเงินทองไหลมาณชาริตินะครับเนื้อแห้งเนื้อเก่าอยู่แล้วพี่นะครับเนื้อแห้งเนื้อเก่าอยู่แล้วเอางี้แล้วกันแบ่งเลยนะครับแบ่งเฉพาะวันนี้เลย200นะครับ200 บาท200 บาทแล้วก็มีพระกิ่งครับพี่อันนี้เป็นพระกิ่งของพระอาจารย์ท่านใดนะพี่นันนะครับผมก็พยายามจะแยกแยะอยู่ว่าเป็นของพระอาจารย์ท่านใดร่องรอยการหล่อโบราณกิ่งองค์นี้ชัดเจนอยู่แล้วจ้ะพี่นะครับกิ่งองค์นี้ชัดเจนอยู่แล้วนะครับร่องรอยของเขานะร่องรอยในการหล่อโบราณเนี่ยดูเนี่ยดูตัวยันเนี่ยตัวเต่าซ้อนนะครับคล้ายๆพุทธซ้อนเอาละพี่เอ้ยนะครับที่ไหนแค่อยากรู้ที่เท่านั้นเองนะครับองค์นี้นะเนื้ออย่างชัดเจนนะครับเนื้ออย่างชัดเจนดูการอุดกิ่งเนี่ยอุดแบบธรรมชาติริ้วรอยตะไบนะครับนะแทงแบบว่าเขาเรียกอะไรละเอียดละเอียดอ่อนนะครับละเอียดอ่อนเหลือเกินนะองค์นี้เอาพระกิ่งแบบงามๆเลยนะพี่นะหาที่อย่างเดียวเอา300นะครับเอา300 บาทนะครับแล้วก็ องค์นี้นะครับองค์นี้เป็นคำข้าวนะครับคำข้าวไป200นะครับอันไหนแบ่งคำหมากไป200แล้วคำข้าวก็ต้อง200นะครับราคานี้ราคานี้แหละพี่นะครับเหมาะสมที่สุดนะครับเหมาะสมที่สุด200 บาทนะครับ200 บาทแล้วก็องค์นี้ครับพี่นะครับอันนี้เป็นพระพิจิตรนะครับนะเป็นพระพิจิตรครับพี่พิจิตรเกตโคดพิจิตรอะไรอย่างงี้ป่ะพี่เม็ดข้าวเม่ามาดูเนื้อดินะครับพี่ดูเนื้อดินะอันนี้พระพิจิตรนะค่อนข้างที่จะเขาเรียกว่านะไม่ค่อยได้เจอไม่ค่อยได้เจอพี่หลังลายผ้านะครับแต่ก็อาจจะมีร่องรอยการใช้ไปบ้างนะครับร่องรอยสึกร่องรอยการใช้ไปบ้าง300แล้วกันพี่พิจิตรเม็ดข้าวเม่านะครับเอาไป300 บาทนะครับไม่ค่อยได้เจอนะครับไม่ค่อยมีเอา300 บาทแล้วก็ องค์นี้ครับพี่นะหลังตาโล่นะครับหลังโล่ครับพี่นะครับพระสมเด็จหลังโล่เนื้อสวยมากเนื้อแกร่งนะพี่นะครับเนื้อแกร่งเนื้อเก่าเนื้อแกร่งเนื้อเก่าอยู่แล้วพี่นะหลังตาโล่นี่ดูเนื้อเนี่ยเห็นไหมใสเป็นปูนเปลือกหอยเลยพี่นะครับใสแบบมีมวลสารใสแบบมีมวลสารนะพี่นะครับพลิกหลังมาก่อนขออนุญาตเช็ดให้ชัดเจนนะครับขออนุญาตเช็ดให้ชัดเจนนะพี่นะ เห็นไหมนะครับหลังตาโล่เห็นไหมใสนะพี่นะครับเนื้อเขาหนึบนุ่มดูง่ายนะครับแล้วมีคราบรักดำๆนะครับจับติดอยู่แล้วก็ในซอกลึกพี่เห็นเลยนะครับคราบทองในซอกลึกพี่เห็นเลยนะครับคราบทองโอ้โหพี่นะครับแล้วเจอแบบนี้เนาะต้องจัดอ่ะเจอแบบนี้ผมต้องจัดแต่พี่ไม่จัดไม่ได้นะครับเอา300 บาทนะครับ300 บาทนี่หมายเลขอะไรนะครับเดี๋ยวขออนุญาตหาซองก่อนหาซองใส่ก่อนนะครับหมายเลข2แล้วกันเนาะเป็นหมายเลข2แล้วพี่ขออนุญาตหาซองใส่สักครู่นะครับอ่ะหมายเลข2นะครับจะได้เขียนไว้ให้เห็นพี่นะจะได้รู้กันเนาะหมายเลข2 300 บาทนะบอกหมายเลขแล้วบอกราคาผมนะครับเดี๋ยวผมจัดให้เดี๋ยวผมจัดให้นะครับไปต่อ นะครับไปกันต่อก็จะเป็นอันนี้เป็นเขาเรียกว่าคล้ายๆพิมพ์กีบบัวหยดน้ำอะไรเนี่ยกำแพงเพชรอะพี่นะผมเรียกชื่อพิมพ์เขาไม่ถูกนะครับผมเรียกชื่อพิมพ์เขาไม่ถูกครับพี่นะครับเป็นพิมพ์คล้ายๆพิมพ์รูปทรงหยดน้ำพี่ดูในแร่มะขามเนี่ย แร่มะขามขึ้นมาเป็นเม็ดเม็ดเม็ดเลยพี่นะครับรูปทรงรูปพิมพ์หยดน้ำนะครับเอา200นะครับเอา200ง่ายๆสั้นๆได้ใจความครับพี่นี่ครับแล้วก็อันนี้เป็นเนื้อว่านนะครับเนื้อว่านหลวงปู่ทวดโอ้โหรอยกระเทาะนิดหน่อยพี่แต่เห็นมวลสารด้านในเนื้อพระเลยนะครับร่องรอยการกระเทาะนิดหน่อยแต่เห็นเนื้อในเลยนะพี่นะนะครับเนื้อในเขาชัดเจนเนื้อในเขาชัดเจนอยู่แล้วจ้ะพี่นะครับองค์นี้เป็นเนื้อว่านนะครับด้านหลังเห็นไหมนี่ดูรอยแร่เนี่ยเห็นไหมด้านหลังพี่จะเห็นรอยแร่อย่างชัดเจนนะครับองค์นี้เอานะมีรอยกระเทาะนิดหน่อยเอา200พอนะครับ200แบ่งปันพุทธคุณนะครับแบ่งปันพุทธคุณกันไปนะครับแล้วก็พระร่วงนะครับอันนี้เป็นพระร่วงหลังริมนี่พี่ดูเนื้อดูคราบไข่เนี่ย ครับพี่ลองมองถึงเนื้อลองมองถึงคราบไข่นะครับนะอันนี้เป็นพระร่วงหลังริมนะครับช้างล้อมสุโขทัยนะครับเอา200บาท200บาทครับพี่นะครับช้างล้อมสุโขทัยนะครับไปต่ออันนี้ก็เป็นสมเด็จหลังหนังสือจีน นะครับสมเด็จหลังหนังสือจีนครับพี่ดูเนื้อเด่นนะครับใสกริกเลย เนื้อใสเนื้อแห้งร้าวรั่นมีมวลสารนะครับเนื้อใสเนื้อแห้งเนื้อเก่ามีมวลสารนะครับด้านหลังเป็นภาษาจีนเอาแล้วนะครับหลังภาษาจีนแล้วดูเนื้อด้านข้างรอยสับรอยตัดเนี่ยนะครับดูรอยสับตอกเป็นไงนะครับนี่ดูร่องรอยรอยสับตอกนะครับนี่คือร่องรอยสับตอกแบบธรรมชาตินะครับหลังหนังสือจีนครับพี่นะครับน่าใช้นะครับน่าศึกษาได้สะสมครับพี่เอาไป300บาทนะครับเอาไป300บาทครับพี่นะครับหมายเลข3นะไปขออนุญาตเขียนเลยนี่หมายเลข3 300บาทนะครับจัดได้จัดนะพี่นะนะครับหลังหนังสือจีนนะพี่นะหลังหนังสือจีนไปต่อ อันนี้เป็นไม้โพแกะนะครับเป็นไม้โพแกะครับพี่นะแกะเป็นรูปหลวงพ่อเงินวัดบางคลานครับพี่นะครับไม้โพแกะรูปหลวงพ่อเงินวัดบางคลาน แล้วไม่ใช่แกะธรรมดาแกะเก่าซะด้วยดินะครับดูปลายมีดดูริ้วรอยในการแกะนะครับดูปลายมีดดูริ้วรอยในการแกะนะพี่นะนะครับแกะแบบธรรมชาติแกะอย่างชัดเจนเอา200นะครับเอา200บาทอันนี้เป็นขุนแผนนะครับอันนี้น่าจะเป็นกุอะไรนะเขาเรียกอะไรนะกุโรงเหล้ากุอะไรไหมพี่ยุทธยานะครับขุนแผนลงกุนะครับคาบกุคาบฝ้ากุนะพี่นะ เก่าชัดเจนนะครับเก่าชัดเจนครับพี่เป็นพิมพ์ขุนแผนพิมพ์ใหญ่นะครับเป็นขุนแผนพิมพ์ใหญ่ครับพี่ดูคาบเดี๋ยว นะครับพี่ดูคราบบนนี้เห็นไหมนะครับคราบฟองเต้าหู้คราบกรุที่จับติดอยู่ นะครับพระแบบนี้พี่ชัดเจนในองค์พระนะครับชัดเจนในองค์พระเลยพี่ขุนแผนห้าเหลี่ยมเนื้อขาวลงกุนะครับเอาไป200บาทนะครับ200บาทนะครับไม่ได้เอารุนแรงพี่นะครับบอกเลยว่าไม่ได้เอารุนแรงนะครับแล้วก็องค์นี้ สำหรับองค์นี้พี่ดูพระปิตาเขาแล้วกันนะครับอันนี้เป็นพระปิตาเนื้อชินตะกั่วครับพี่หุยสนิมแดงนี่ดูคราบแดงๆเนี่ยเป็นไงแดงเป็นจ้ำแดงเป็นฝ้าพี่นะครับและก็ไม่มีให้ได้เจอนะครับผมบอกเลยว่านะครับผมเล่นแบบว่าสดๆให้พี่เลยนะครับได้มาคือเล่นเลยนะองค์นี้ได้มาคือเล่นเลยพี่นะครับเป็นพระปิตาดูดิสนิมแดงนี่แดงมาเป็นผุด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 เลยพี่เนี่ยดูดิ อุ้ยพี่ธรรมชาตินะครับบอกเลยว่าธรรมชาติจริงๆสำหรับพระองค์นี้นะ300นะครับ300 บาทลีลาเม็ดขนุนนะครับพี่ดูเนื้อนี่นะครับพี่ดูเนื้อลีลาเม็ดขนุนนี่อันนี้อยู่ในเลี่ยมนะพี่นะครับกรอบสแตนเลสพร้อมแขวนพร้อมใช้นะครับอยู่ในเลี่ยมกรอบสแตนเลสพร้อมแขวนพร้อมใช้ครับพี่ด้านหลังอาจจะฝ้าไปหน่อยนะครับร่องรอยลายนิ้วมือในการกดพิมพ์อย่างชัดเจนนะครับร่องรอยในเขาเรียกร่องรอยลายนิ้วมือในการกดพิมพ์อย่างชัดเจนเลยพี่นะครับแล้วพระแบบนี้นะโอ้โหลุ้นระทึกดีจังเลยเอา300นะครับเอา300ครับพี่นะครับแล้วก็อันนี้เป็นหลวงปู่แหวน นะครับหลวงปู่แหวนเนี่ยพี่นี่ดูนี่นะครับดูค่าเหรียญนี่ นะครับอันนี้คือว่าร่องรอยการใช้งานนะพี่นะครับสไตล์พระบ้านๆนะครับร่องรอยในการใช้งานสไตล์พระบ้านๆนี่ครับพี่นะครับด้านหลังเขาเขียนว่าอะไรอะนะครับอะไรอะไรเนี่ยรุ่นอะไรก็ไม่รู้พี่นะที่มีพยางค์คุณนะเอา150 บาทนะครับเอาไป150 บาทพี่นะครับแล้วก็องค์นี้นะพี่นะนะครับอันนี้ก็จะเป็นเขาเรียกว่าเม็ดยานะพี่นะดูดิเห็นไหมมวลสารอันนี้เม็ดยาผมไม่รู้ที่ไหน อันนี้เป็นเม็ดยาเห็นไหม เม็ดยาเอา200นะพี่นะนะครับเม็ดยา200เม็ดยา200แล้วก็ อันนี้เป็นพระปิตาคล้ายๆพิมพ์ตั๊กแตนพี่ นี่ดูเนี่ย พระปิตาพิมพ์ปั้นพิมพ์คล้ายๆตั๊กแตนเอาแล้วพี่นะปิตาพิมพ์ปั้นพิมพ์คล้ายๆตั๊กแตน เห็นไหมนี่คือเขาเรียกอะไรนี่คือความเก่านะครับเก่าแบบคลาสสิกอ่ะเนอะเก่าแบบคลาสสิกอะพี่300นะครับ300แล้วก็องค์นี้พระปิตาพิมพ์เล็กนะครับนะผมไม่รู้ที่ไหนนะครับเป็นพระปิตาพิมพ์เล็ก ให้ดูเนื้อนี่นะเป็นเนื้อเขาเรียกอะไรเนื้อพระสมเด็จเลยนะพระปิตาพิมพ์เล็กครับพี่เนื้อพิมพ์เล็กอาจจะเป็นพิมพ์แจกแม่ครัวอะไรอย่างนี้เปล่าพี่เนี่ยดูดิ อาจจะเป็นพิมพ์แจกแม่ครัวนู่นนี่นั่นนะครับอันนี้ผมไม่รู้ที่เลยเอา200นะครับเอา200องค์เล็กนะครับรายการสุดท้ายและท้ายสุดครับพี่นะครับองค์นี้เลยพี่ดูดินะครับนะอันนี้เป็นหูความแกร่งความเก่านะครับนะทองเดิมๆทองแห้งๆครับพี่พิมพ์ปกโพนะครับทองเดิมๆทองแห้งๆพิมพ์ปกโพครับพี่นะครับดูเนื้อด้านหลังรอยปีรอยแยะนะพี่นะครับเนื้อแก่ปูนเปลือกหอยนะครับเนื้อแก่ปูนเปลือกหอยรอยปีรอยแย้รอยธรรมชาติชัดเจนอยู่แล้วพี่ นะครับรอยธรรมชาติชัดเจนอยู่แล้วองค์นี้นะครับไม่ได้เอารุนแรงพี่นี่ดูรอยปูไต่รอยหนอนด้นนี่พี่นะครับสะท้อนกับแสงไฟเลยพี่เอ้ยเนี่ยความแกร่งความเก่านะครับเอา300 บาทนะครับอันนี้เป็นหมายเลข4นะครับขออนุญาตหาซองขออนุญาตหาซองก่อนนะครับหมายเลข4นะครับอันนี้นะพี่นะครับนี่เดี๋ยวใส่ไปเลยนะครับหมายเลข4เขียนก่อนนะครับเขียนก่อนให้พี่เห็นเลยเนี่ย หมายเลข4 300 บาทนะครับหมายเลข4 300 บาทวันนี้ก็มีประมาณนี้นะครับพี่ๆใดสนใจรายการไหนนะครับสายด่วนสายตรงเข้ามาผมได้เลยนะครับพร้อมรับสายเสมอวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ